สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนันทพัฒน์ เรืองนาม เลขที่ 26 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/1 ค่ะ
ศาสนาอิสลามมีมูฮัมหมัดเป็นศาสดา ประสูติเมื่อวันจันทร์ที่ 20 เมษายน พ.ศ. 1113 ที่นครมักกะฮ์ ประเทศซาอุดีอาระเบีย หลังจากที่บิดามารดาถึงแก่กรรม ท่านก็อยู่ในความอุปการะของอบูฏอลิบผู้เป็นลุง เมื่อท่านมูฮัมหมัดมีอายุได้ 25 ปี อบูฏอลิบได้ส่งให้ไปทำงานกับคอดียะห์ ด้วยอุปนิสัยส่วนตัวเป็นเหตุให้นางคอดียะห์เกิดความพอใจต่อมูฮัมหมัด จึงให้พี่สาวของนางช่วยเจรจาขอแต่งงานกับมูฮัมหมัด พิธีสมรสจึงเกิดขึ้น ในวัย 40 ปีของมูฮัมหมัดปลีกตัวไปเข้าสมาธิที่ถ้ำฮิรอ คืนหนึ่งขณะจำศีลภาวนาได้ทียิบรีลมาบอกท่านว่า อัลลอฮ์ทรงแต่งตั้งให้มูฮัมหมัดเป็นศาสนทูตของพระองค์ ครั้นเมื่อได้สติแล้วบังเกิดความสนเท่ห์ด้วยความเกรงกลัวมารมาล่อลวง ยิบรีลได้ปรากฏองค์ให้เห็นอีกครั้ง แล้วกล่าวว่า จงลุกขึ้นเถิด จงสั่งสอนธรรมแห่งพระเป็นเจ้าของท่านเถิด ทำให้มูฮัมหมัดหมดความข้องใจสงสัยอีก หลังจากประกาศศาสนาได้ 3 ปี ซึ่งตรงกับปี พ.ศ. 1165 ศาสดามูฮัมหมัดต้องหลบหนีภัยจากพวกต่อต้านไปอยู่เมืองมะดีนะห์ เพราะว่าพระองค์ทรงสอนให้นับถือบูชาอัลลอฮ์เป็นพระเป็นเจ้าเพียงองค์เดียว จึงทำให้ชาวเมืองที่เสียผลประโยชน์ไม่พอใจ ศาสดามูฮัมหมัดได้รวบรวมผู้นับถือศาสนาอิสลาม ไปทำสงครามกับพวกเผ่ากุเรชแห่งนครมักกะฮ์ จนในที่สุดก็ยึดนครมักกะฮ์ได้ จนกระทั่งพระชนมายุ 63 พรรษา พระองค์ทรงนำชาวมุสลิมไปทำพิธีฮัจญ์ที่เมืองมักกะฮ์ แต่ก่อนจะเสร็จสิ้นพิธี พระองค์ได้เสด็จขึ้นไปบนยอดเขาอาราฟะห์ เพื่อทรงแสดงธรรมสั่งสอนอิสลานิชนเป็นครั้งสุดท้าย และพระองค์ก็ทรงสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน พุทธศักราช 1175 คัมภีร์อัลกุรอานเป็นคัมภีร์ของศาสนาอิสลามที่อัลลอฮ์ประทานแก่ศาสดามูฮัมหมัดผ่านมลาอิกะฮ์นามยิบรีล เพื่อเป็นสิ่งชี้ทางแก่มนุษยชาติ มี 30 ชาติ 114 บท 6,200 กว่าโองการ 2. คัมภีร์หะดีษ เป็นคัมภีร์ที่บันทึกโอวาท คำสั่งสอน คำแนะนำ และแบบอย่างการดำเนินชีวิตของศาสดามูฮัมหมัดไว้โดยตรง นิกายของศาสนาอิสลาม 1. นิกายซุนนี เชื่อว่าตนเองเป็นผู้เคร่งในแนวทางการปฏิบัติตามคัมภีร์อัลกุรอาน 2. นิกายชีอะห์ ถือว่าอาลีคนเดียวเท่านั้นที่เป็นกาลิฟที่ถูกต้อง 3. นิกายคอวาริจ นิกายนี้มีหลักที่สำคัญอยู่ ตำแหน่งกาลิฟนั้นต้องมีการเลือกตั้งอย่างเสรี 4. นิกายซูฟี นิกายนี้เน้นการปฏิบัติอย่างเคร่งครัด หลักคำสอนของศาสนาอิสลาม ได้แก่ 1. หลักศรัทธา 6 และ 2. หลักปฏิบัติ 5 ประการ พิธีกรรมที่สำคัญของศาสนาอิสลาม 1. พิธีฮัจญ์ และ 2. พิธีละหมาด ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่เคารพบูชาอัลลอฮ์องค์เดียวเท่านั้น จึงไม่มีสัญลักษณ์ให้ศาสนิกชนนับถือ แต่พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวและมีดาวอยู่ข้างบน ที่พบอยู่ในมัสยิดนั้นไม่ใช่สัญลักษณ์ทางศาสนา เป็นเพียงเครื่องหมายของอาณาจักรออตโตมันเติร์ก กลุ่มประเทศมุสลิมที่เคยอยู่ในอำนาจของอาณาจักรออตโตมันเติร์ก จึงยึดเอาเครื่องหมายดังกล่าวเป็นสัญลักษณ์ของตน มัสยิดเป็นศาสนสถานของชาวมุสลิม คำว่ามัสยิดเป็นภาษาอาหรับ แปลว่าสถานที่กราบ ชาวมุสลิมในแต่ละชุมชนจะสร้างมัสยิดขึ้น เพื่อเป็นสถานที่ปฏิบัติพิธีกรรมทางศาสนา